สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 ของชาวราศีพฤษภนะคะ หรือว่าชาวลัคนาพฤษภเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ใบแรกเลย อันนี้จะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ชาวพฤษภคุณได้ไพ่ The Moon นะคะเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตใจนะคะ หรือว่าความคิดอารมณ์ต่างๆของตัวเองให้ดีหน่อย ไพ่ The Moon มันเป็นไพ่ของความเครียด ความวิตกกังวล อารมณ์ที่มันน้อยเกินกว่าปกตินะคะ คุณอาจจะนอนไม่ค่อยหลับหรือว่ามีปัญหาสุขภาพ มีปัญหามากโดยเฉพาะช่วงที่มีรอบเดือนก็ได้นะคะ ใครที่มีแนวโน้มที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคทางจิตเวชต่างๆนะคะ จะซึมเศร้าไบโพล่านะคะ หรือใดๆก็ตามที ระวังว่าเดือนสิงหาคมนี้จะมีอาการกำเริบขึ้นมาได้อีกนะคะ หรือว่าต่อให้ใครที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ก็ให้ระวังเอาไว้นิดนึงว่าเดือนนี้นะคะ ต้องเฝ้าระวังตัวเองหน่อย ถ้าหากว่ารู้สึกว่าสุขภาพร่างกายการกินการนอนเรา มันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ก็ลองปรึกษาจิตแพทย์ดูนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Wands นะคะ การเงินคุณสัมพันธ์กับการเดินทางนะคะ ใครที่เดินทางบ่อยนะคะ ก็จะได้เงินด้วย หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ งานของคุณอาจจะทำให้คุณนะคะ ต้องมีการเดินทางไปที่โน่นที่นี่ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ แล้วคุณก็จะได้เงินได้ทองมา แต่ทีนี้เนี่ยไพ่8ไม้เท้ามันค่อนข้างระเกะระกะนิดนึงนะคะ ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันจะค่อนข้างสุรุ่ยสุร่ายหรือบางทีเราจ่ายไปแล้วเนี่ยนะคะ มันเหมือนมันกระจัดกระจายอะนะคะ เราควบคุมรายจ่ายต่างๆไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถรา เรื่องการเดินทางการท่องเที่ยว การจองห้องพักอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะ สังคมเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าคนสนิทรอบตัวคุณเพื่อนร่วมงานก็ได้ Hierophant ช่วงนี้ถ้ามีอะไรที่มันไม่สบายใจจริงๆเนี่ยแนะนำว่าปรึกษาคนใกล้ตัวเพื่อนที่เราสนิทเพื่อนที่เราไว้ใจหน่อยก็ดีนะ เหมือนคุณค่อนข้างเก็บกดนะคะ เก็บไว้มากๆหน่อยไม่ไหวนะคะ สุขภาพจิตเสียเพื่อนคุณนะคะ คนที่คุณไว้ใจจริงๆจะให้คำแนะนำที่ดีกับคุณได้นะคะ ลองฟังเขาสักนิดนึง บางทีตัวคุณนะมันเหมือนแบบคนที่แบบใส่แว่นตามัวๆซัวๆนะคะ เรามองออกไปรอบทิศรอบทางเราก็ไม่ได้เห็นความจริง เพื่อนคุณนะคะ คนที่คุณไว้ใจได้อาจจะเป็นพี่น้องก็ได้เนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนที่มาจมอยู่กับปัญหาของคุณน่ะ อาจารย์มองว่าพึ่งคนรอบข้างให้เขาเป็นแว่นส่องแทนตัวเราบ้างนะคะ คุณจะมองอะไรๆได้เคลียร์กว่านี้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ Strength นะคะ โอเค คนภายในครอบครัวนะคะ บางทีบางคนก็ทำตัวเป็นตัวแสบๆเนาะ ยิ่งโดยเฉพาะเด็กบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ บางครั้งก็ทำตัวสร้างปัญหาให้ หรือว่าสร้างปัญหาเสร็จแล้วหนีไปเลยนะคะ แล้วคุณก็ต้องไปตามล้างตามเช็ดตามแก้ปัญหาให้เขาเนาะ ช่วงนี้จะปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านนิดนึง แต่ถามว่าคุณจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ไหม คุณก็จัดการได้แหละนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับค่ารถค่าบ้านนะคะ ถึงมันจะยากหน่อยในเรื่องของการเงินการทอง แต่อาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนเก่งนะคะ ยังไงยังไงคุณก็หาทางออกเรื่องเหล่านี้ได้อยู่แล้วนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่6ดาบ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ระวังออกไปข้างนอก ระวังแบบถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงก็คงจะหลุดออกไปข้างนอกหลุดไปเที่ยวนะคะ อันนี้ดูดีๆนิดนึงเดี๋ยวน้องไปมีอุบัติเหตุ แต่ถ้าเป็นลูกหลานนะคะ ที่เราเลี้ยงดูอยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยกลับบ้าน หรือบางคนเด็กหนีออกจากบ้านซะด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกคิดว่าน่าจะไปอยู่กับเพื่อนนั่นแหละนะคะ ตามๆกันได้ แต่ว่าก่อนจะไปตามเนี่ย นะ ถ้าหากว่าเจอตัวแล้วโทรเจอตัวแล้วปล่อยเขาอยู่กับเพื่อนสักพักนึงให้ใจเย็นก่อนแล้วเราค่อยตามไปรับกลับมานะคะนะไม่งั้นถ้าแบบร้อนๆไปรับกลับมากลับมาก็ทะเลาะกันอีกก็หนีอีกนะคะ ใครที่ทำงานแล้วแล้วมีลูกน้องบริวารนะลูกน้องบริวารคุณถ้าหากว่าช่วงนี้เขาไม่ได้เดินทางบ่อยนะคะอีกอย่างนึงคืออาจจะมีใครบางคนที่เขามีการย้ายฝ่ายย้ายแผนกหรือลาออกก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ Knight of Swords นะคะชาวพฤษภสิ่งที่ต้องระวังนะคะคืออาการใจร้อนหัวร้อนของตัวเองซึ่งจะสร้างปัญหากลับมาให้ตัวคุณนั่นเองนะคะอย่า ทำตัว โลกหมุนรอบตัวเราหรือจักรวาลหมุนรอบตัวเรานะคะบางทีเนี่ยอะไรที่มันไม่สมควรหรืออะไรที่มันเป็นของคนอื่นอะไรที่มันไม่ใช่คิวเราจริงๆมันไม่ใช่แบบเรื่องของเราจริงๆอ่ะอย่าไปฟาดฟันมันเลยบางทีมันก็ไม่ได้คุ้มค่านักหรอกนะคะเราเองก็เสียภาพลักษณ์นะคะหรือว่าบางทีเราเองก็อาจจะทำให้คนอื่นมองว่าเรา ไม่มีเหตุผลนะคะเราไร้สาระแบบนี้ได้นะคะแล้วเขาจะมองเราเป็นคนแบบเหมือนอันธพาลซะด้วยซ้ำไปนะคะอะไรที่มันไม่ใช่ปล่อยไปแล้วก็ใจเย็นๆลงบ้างนะคะไม่ใช่โดนแบบ นะโดนอะไรดีอะโดนแหย่นิดนึงคุณก็ขึ้นละนะคะบางทีคนอื่นเขาก็ยังไม่ทันจะตั้งใจแหย่ตั้งใจจะอะไรคุณเลยคุณก็แบบพานโมโหโทโสบางทีไม่เกี่ยวกับคุณเลยซะด้วยซ้ำนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะคุณได้ไพ่8ดาบเนาะความสัมพันธ์ความรักไม่ว่าจะ status ไหนก็ดูท่าทางอาจจะเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่คนโสดนะคะ ดูเหมือนว่าคุณยังติดอยู่ในความสัมพันธ์ชนิดที่ยังออกมาไม่ได้อาจจะคิดถึงคนเก่านะคะหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ชนิดที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วคุณก็ยังถอนใจไม่ได้ใจคุณก็ยังจมยังปลักอยู่ตรงยัง move on ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะเหมือนคุณอยู่ไปแล้วก็ยิ่งอยู่แล้วก็ยิ่งเสียใจยิ่งห่อเหี่ยวลงไปเรื่อยๆอ่ะก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเหมือนกันนะคะอะไรที่มันไม่ใช่ก็ลุกหนีขึ้นมาเหอะนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะก็คล้ายๆกันนะคะอาจารย์มองว่าถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ toxic มากๆนะคะหรือว่าคุณต้องเสียเปรียบเขาอยู่ตลอดเวลานะคะเขาทำอะไรเขาคิดอยากทำอะไรเขาก็ทำก็โดยที่แบบไม่ได้สนใจความคิดจิตใจหรือว่าอะไรใดๆของคุณเลยเนี่ยนะคะลุกเหอะนะคะเล่นเกมนี้ต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะไพ่8ดาบนี่คืออีกนิดนึงนี่คุณใกล้ซึมเศร้าเข้าไปเต็มทีแล้วนะคะหรือบางคนเป็นแล้วซะด้วยซ้ำนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนหรือแต่งงานกันแล้วนะคะไพ่8ดาบแบบนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่สวยสักเท่าไหร่อยู่ใกล้กันก็มีแต่อึดอัดหรือว่าบางทีก็บางคนจะไปออกเอาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหนี้สินนะคะนะเหมือนแฟนเราไม่ค่อยรับผิดชอบแล้วเราอาจจะต้องไปรับผิดชอบเรื่องอะไรบางอย่างแทนแฟนเช่นใช้หนี้แทนครอบครัวเขาไปค้ำประกันให้บ้านเขาอะไรแบบนี้นะคะแล้วคุณก็ยังพัวพันเนี่ยยังออกไม่ได้ออกยากมากจริงๆนะคะจะออกมาจะเลิกมาก็เลิกไม่ได้นะคะจะอยู่ต่อไปก็มีแต่ความรู้สึกอึดอัดทรมานนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Ace of Wands นะคะ บางคนบอกไปแล้วเรื่องของสุขภาพนะคะบางคนอาจจะเพิ่งค้นพบนะคะหรือว่าไปหาหมอไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรสักอย่างเข้าแล้วพบว่าตัวเองเป็นโรคอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็ได้นะคะก็ใครที่ถึงวาระที่ต้องตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็ตรวจซะนะคะมีอะไรก็จะได้รีบๆรักษานะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภะนะคะคุณได้ไพ่ The Fool นะคะชาวพฤษภบางทีเนี่ยเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คุณเขาก็ทำตัวไม่สมเป็นผู้ใหญ่สักเท่าไหร่ไพ่ The Fool เป็นไพ่เด็กนะคะเขาก็บางทีทำตัวง้องแง้งงี่เง่าไม่มีระเบียบไม่มีวินัยนะคะอยู่มั่งไม่อยู่มั่งไม่ค่อยอยู่ให้คุณปรึกษาบางทีเข้าไปคุยด้วยก็ทำตัวงองแงเหมือนเด็กๆซะอย่างนั้นน่ะนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขามองเราทำตัวไม่เป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่นักนะคะหรือบางทีมองเราไม่รับผิดชอบทิ้งงานอะไรพวกนี้เลยอ่ะก็มีด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นก็เรื่องงานคือโอเคละคุณอาจจะกลุ้มใจหรือว่า มีปัญหาทางใจอะไรส่วนตัวนะคะแต่อย่าเอาไปกระทบเรื่องงานนะผู้ใหญ่เขามองเราไม่ดีนะคะ ต่อมาเรื่องงานโดยตรงนะคะ Four of Wands นะคะการงานค่อนข้างนิ่งๆนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักใครทำงานบริษัทนะคะงานก็จะเป็นไปในรูปแบบเดิมหรือมีเรื่องของการวางแผนอนาคตนะคะใครเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะได้มีเรื่องของการวางแผนที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆสร้างบริษัทใหม่เปิดบริษัทใหม่เองขยายธุรกิจเองอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการตั้งไข่นะคะบางคนอาจจะเปิดบริษัทกับแฟนก็ได้นะบริษัทเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องโชคลาภนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะชาวพฤษภพอมีโชคลาภนิดหน่อยมองว่ามาจากการเดินทางได้มาจากทะเบียนรถได้นะคะแล้วก็อาจจะได้โชคเป็นลักษณะที่เรียกว่ามีคนส่งขนมส่งของฝากของกินพาไปเลี้ยงข้าวเนี่ยนะคะเข้ามาได้อยู่เรื่อยๆมันจะแบบกระจุกกระจิบเล็กๆน้อยๆถ้า มีโชคลาภนะคะถูกหวยก็จะเหมือนประมาณมีกำไรพอแค่แบบ กินบุฟเฟ่กินโอมากาเสะได้สักมื้ออะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ Knight of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะ เงินทองเนี่ยบางทีคุณเก็บไม่อยู่แต่ว่าคุณจะมีผู้ใหญ่หรือว่ามีเหมือนอาจจะเป็นเพื่อนนะแล้วเน้นไปที่ทางฝั่งเพศชายด้วยที่เขาจะมีไอเดียคุณนะคะมาสอนคุณเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ หรือว่าเรื่องของการลงทุนอะไรสักอย่างที่จะทำให้เงินงอกเงยแต่มันจะค่อนข้างช้านะเช่นเพื่อนอาจจะมาแนะนำว่าเฮ้ยแกไปเปิดบัญชีฝากกับแบงค์นี้สิดองเงินไว้ ให้เงินเย็นมันทำงานของมันไปแต่ว่ากำไรมันไม่ได้เยอะนะคะอาจจะมีแบบเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะคะเน้นๆคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงแชร์กันบ้างนะคะแม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะคะจะขอบคุณมากโอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย